กำลังมองหารถอีโคคาร์ราคาประหยัดพร้อมชุดแต่ง Nismo ไปเลย ราคาป้ายแดงเนี่ย 540,000 แต่เราขายเพียง 299,000 เท่านั้น ประหยัดไป 200,000 กว่าบาทเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะโนจะพามาดูเป็นรถเก๋งอีโคคาร์เกียร์ออโต้ที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับชุดแต่งแล้วนั่นเองนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Nissan Almera นะครับ 1.2E Nismo นะครับ ปี 2016 เลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเนี่ยป้ายแดงนะฮะค่าตัว 540,000 เลยนะครับ แต่ของเราเนี่ยขายเพียง 319,000 เท่านั้นเอง แต่พิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ แคปไปรับส่วนลดกันได้เลยนะครับ เหลือ 299,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ได้ตัวที่เป็น part แต่ง Nismo ไปเลยนะครับ โดยตัวชุดนี้นะฮะ ในส่วนของรุ่นย่อยเนี่ยก็จะมี 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็จะมี E EL แล้วก็ VL คันนี้เป็นตัว E นะครับ ก็คือเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ของตัวชุดแต่ง Nismo แต่บอกแล้วว่าออปชันต่างๆเนี่ยก็มีค่อนข้างครบแล้วนะครับ ใครที่อยากได้ออปชันประมาณนี้ แล้วก็ได้ชุดแต่งไปแล้วเนี่ยรอดูคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราพามาดูสภาพรถกันหน่อยดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับรถนะครับ ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับ part แต่งของเขานะครับ ที่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะครับ จะเป็นสีแดงแบบนี้ดำแดงนะครับ ก็ดูให้ความรู้สึกแบบดุดันขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ใครอยากได้สีรถที่แบบเข้มๆแล้วมีสีแดงตัดเนี่ยคันนี้โน้นมองว่ามันตัดมาได้ค่อนข้างพอดีเลยนะครับ สีไม่ได้แบบว่าแดงแบบเยอะอะไรมากมายดูสวยมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของ part แต่งนะครับที่พิเศษขึ้นมา แล้วส่วนอื่นๆ ก็กระจังหน้าอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ดีๆเดิมๆนะครับโครเมียมยังอยู่ครบๆไม่มีลอกเลยนะฮะโลโก้นิสสันใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพไฟหน้าอะไรต่างๆนะครับดูได้เลยว่าโคมนะฮะยังใสๆอยู่เลยนะครับนี่ไม่มีขุ่นเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือว่าสภาพเนี่ยโอเคมากๆเลยนะฮะแม้จะเป็นรถปี 2016 ก็ตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านในกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้โอเคครับผมมาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับนี่สภาพห้องเครื่องคันนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,200 ซีซีนะครับ3สูบนะฮะ12 วาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันนั่นเองนะคะรองรับน้ำมันนะครับ 95 91 นะครับ E20 นะครับเบนซินเติมกันได้เลยนะครับเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันแถมยังได้เติม E20 ได้อีกนะครับแล้วก็คันนี้นะครับระบบเกียร์จะเป็นระบบแบบ CVT นั่นเองนะครับก็คือเป็นแบบสายพานนั่นเองนะครับช่วยให้การขับขี่เนี่ยนุ่มลื่นๆสบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของภายในเราดูในข้างหน้านี่เลยนะฮะนี่ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับนี่ในรอยซีลนะฮะนี่ เดิมๆนะครับไม่มีชนเข้ามาแผ่นเพลทนะครับนี่ซีลเดิมๆนะครับนี่คานหน้านะฮะดูได้เลยว่าเดิมๆนะครับสีเทาๆแบบนี้แล้วก็รูกลมๆคมๆนะฮะรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนี่ฝั่งนี้ก็อยู่นะฮะในส่วนของเบ้าโช้ค อยู่กันเรียงสวยๆเดิมๆนะครับ แต้มทรงแต้มสีตรงเครื่องอะไรนี่คือยังอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็รถของเราทุกคันนะครับมีรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับพร้อมกับมีรับประกันนะครับเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับ1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับให้กับรถของเราทุกคันเลยนะครับลูกค้าออกไปเนี่ยมั่นใจปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแบตเตอรี่เช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนอื่นๆกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้คุ้มค่ายังไงกันบ้างนะครับนี่มาดูในส่วนของด้านข้างเลยนะครับคันนี้ด้วยความที่มันเป็นตัว E นะครับล้อมันก็จะยังเป็นในส่วนของล้อกระทะอยู่นะครับแบบนี้เลยเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้ล้อขอบ 14 นิ้วนะครับขนาด 175/70 นะครับนี่ขอบ 14 นะครับเจ้าคันนี้แล้วก็ในส่วนของเบรกนะครับก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านั่นเองนะครับข้างหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับสำหรับเจ้าตัว E คันนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ แก้มด้านข้างตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของ part แต่งก็จะมีสีแดงคาดมาแบบนี้นะครับทั้งนี่เลยสเกิร์ตก็มีนะครับเห็นไหมฮะ แดงๆดำๆสวยมากเลยนะครับในสภาพของรถคันนี้นะครับลองดูสภาพสีด้านข้างได้เลยนะครับรอบคันคือดูกิ้งมากๆนะครับแล้วในส่วนของมือจับนะครับคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมแล้วด้วยนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะนี่แล้วก็กันศาสตร์อะไรต่างๆเดิมจากอเมร่านะครับเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็นี่เลยเดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านในนะครับให้ดูตรงฝั่งขอบประตูนี่สภาพก็คือยังดูดีมากนะฮะไม่ได้มีลอกไม่มีแทบไม่มีรอยเล็บไม่มีอะไรเลยนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้รถมือ2ก็จริงแต่สภาพเนี่ยดูดีมากๆกระจกก็เป็นกระจกเดิมนะครับจากนิสสันนั่นเองนะครับนี่ก็สภาพด้านในลองดูกันคร่าวๆก่อนเลยนะครับภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะครับนี่นุ่มๆนิ่มๆนะฮะคอนโซลหน้าต่างๆสำหรับฝั่งด้านซ้ายก็คือยังดูดีอยู่มากๆนะครับไม่มีร่องรอยอะไรเลยนี่และให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวหาว่าเราลดทิปอะไรกันหรือเปล่านี่นะครับคันนี้ราคา 319,000 นะครับเฉพาะคลิปนี้ลดเหลือ 299,000 เลยนะครับบอกเลยว่าลดราคากันจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้พาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อยครับนี่เม็ดอาร์คเปิดให้ดูนี่สีดำนี่ กลมๆเรียงสวยๆเลยนะครับดูได้เลยว่าไม่มีร่องรอยชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ ตรงนี้ลูกค้าออกไปก็มั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของ รอยน็อตอะไรต่างๆนะครับอยู่เดิมๆสลักตัวเลขนะครับนี่ไม่มีเคยถอดฝามานะครับ นี่สลักอะไรต่างๆนิสสันนี่อยู่ครบเลยเห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราพาดูประตูด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านนี้แล้วก็นิสสันเนี่ยโน้ตบอกเลยว่าคันอเมร่าเนี่ยเป็นรถที่มีความกว้างค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของที่นั่งโดยสารนะครับแต่ก่อนเข้าไปนี่ให้ดูเช่นเคยครับรอยเม็ดอาร์คนะฮะนี่อยู่กัน กลมๆคมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูด้านข้างดูได้เลยว่าขอบอะไรต่างๆดูดีนะฮะไม่ได้มี ร่องรอยเล็บหรืออะไรเลยนะครับสภาพดีมากแล้วก็กระจกเนี่ยนี่เดิมๆนะครับไม่เคยมีถอดมีเปลี่ยนมาเลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวโน้ตลองเข้าไปดูข้างในหน่อยนะฮะอเมร่ากว้างขนาดไหนนะครับเนี่ยโดยส่วนตัวโน้ตก็คนตัวเล็กๆฮะสูงอยู่170ก็คือเข้ามานั่งอเมร่าเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับรู้สึกแตกต่างเลยว่ามันกว้างมากๆเลยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหน้านะครับก็คือเหลือที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเบาะผ้านะครับเป็นรถอีโคคาร์ที่รู้สึกว่าไม่เล็กเลยนะครับเจ้าคันนี้แล้วก็มีที่พักแขนอะไรต่างๆนะครับนั่งไกลๆเนี่ยก็สบายแน่นอนนะครับคนนั่งด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับตรงกลางนี่ก็มีอีก2แก้วนะครับก็คือโอ้โหวางกันได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับการนั่งเนี่ยโอเคมากๆนะครับเหมาะกับแบบว่าบ้านไหนที่แบบชอบเดินทางไกลอะไรอย่างนี้ไปกันสัก 4-5 คนเนี่ย Nissan Almera บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับด้านนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อบอกเลยว่าด้านหลังก็สวยมากเช่นเดียวกันเพราะคันนี้มีชุดแต่งมานั่นเองนะครับในส่วนของ Nismo นะฮะนี่ดูได้เลยนี่ part ด้านหลังนะครับในส่วนของสเกิร์ตนะครับดูดีมากเลยนะฮะแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับเป็นแบบ ducktail นั่นเองนะฮะนี่โอ้โห สวยมากนะครับสำหรับตัวชุดแต่ง Nismo คันนี้แล้วก็ในส่วนของคันนี้มันจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ3จุดเลยนะครับของ Almera บอกแล้วนะฮะแม้ว่ามันจะเป็นตัว E ซึ่งเป็นตัวเริ่มแต่ในส่วนของออปชันคันนี้มันก็มีมาให้เยอะแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับในส่วนของกุญแจนะครับคันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้ก็คือปลดล็อกล็อกรถแล้วก็นี่นะครับเปิดด้านหลังกดค้างนี่เปิดได้เลยนะครับออปชันตรงนี้ก็มีมาเช่นเดียวกันนี่สภาพการเก็บของนะครับเราก็มองแล้วว่า Almera นะฮะเป็นรถที่ตัวถังค่อนข้างใหญ่มากเนี่ยนะครับลองดูได้เลยว่าการเก็บของเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าตรงข้างหลังเนี่ยมันกว้างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ด้านหลังเราจะให้ดูนี่รอยเชื่อมนะครับ นี่ในส่วนของซีลนะฮะเดิมๆนี่นะครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่ซีลเดิมๆนะครับรถไม่มีชนเข้าด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็นี่ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับในส่วนของด้านในนะครับล้ออะไหล่นะครับแม่แรงนะครับตรงไหนถ้าขาดนะครับขาดประแจเดี๋ยวเราเอามาใส่ให้นะครับตรงนี้ให้ดูนี่ก่อนเลยนะครับรอย ซีลนะฮะเดิมๆนี่ซีลเดิมๆนะครับ ดูได้เลยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่าสภาพคันนี้ดูดีมากๆนะครับรถปี 2016 แต่อื่นๆเนี่ยสภาพคือดูดีมากแล้วก็นี่ให้ดู ฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ แกะเม็ดอาร์คให้ดูกันทุกประตูนะครับนี่ ดูได้เลยว่าไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ค่อยๆไปกันนะฮะ นี่สภาพเบาะอะไรต่างๆทุกฝั่งก็คืออยู่ดูดีมากคันนี้ไม่มียับเลยนะครับสำหรับเบาะคันนี้สภาพจะป้ายแดงอยู่แล้วนะครับคันนี้เนี่ยป้ายแดงเขาขายกัน 540,000 เลยนะครับแต่ของเราขายเพียง ลดรับส่วนลดไปแล้วก็เหลือ 299,000 บาทเท่านั้นเองนี่กระจกนะครับก็อยู่เดิมๆนะครับนิสสันนะครับนี่ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ไปเดี๋ยวเราดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนจะเข้าไปเหมือนเดิมครับให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะครับก่อนจะเข้าไปด้านในนะฮะ นี่เม็ดอาร์คนะครับไม่มีชนเข้าด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะครับเรียงตัวกันกลมคมสวยดิกๆเลยนะฮะนี่ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับนี่ขอบประตูพวกรอยน็อตต่างๆนะครับเดิมๆรอยสลักตัวเลขนะครับนี่โลโก้นิสสันนี่ครับนี่ด้านในเห็นไหมฮะ ก็ยังอยู่ครบนะครับบอกเลยว่าสภาพดูดีมากเลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับว่าฝั่งคนขับนี่อะไรออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างก็เหมือนเดิมนี่ให้ดูกุญแจก่อนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่นะครับรถปี 2016 นะครับนี่เครื่องก็ยังฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับคันนี้เลขไมล์ 71,310 นะครับไมล์ 70,000 นะครับรถปี 2016 นะครับก็ประมาณ 6 ปีนะครับคันนี้ก็ตกปีละหมื่นหน่อยๆเท่านั้นเองครับวิ่งปีละหมื่นโลนะครับรถปี 2016 บอกเลยว่าทั้งราคาแล้วก็เลขไมล์เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับลองไปดูได้เลยว่า ลองเทียบกันดูนะครับว่าต่อปีเนี่ยมันวิ่งประมาณหมื่นกว่าโลเนี่ยเราโอเคไหมแต่โดยส่วนตัวโน้ตบอกเลยว่าถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีกรอไมล์กลับไมล์แน่นอนนะครับทางร้านของเราแล้วก็แอร์อะไรต่างๆก็คือออปชั่นใช้งานได้หมดเลยเปิดก็คือยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับคันนี้นี่แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับนี่ตัว E เขาก็ให้มาแล้วนะครับทั้งกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับโหมดนี่ idling stop นะครับ ออปชันเนี่ยก็คือเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับตัว E แล้วก็วิทยุนะครับคันนี้ก็จะยังเป็นวิทยุแบบนี้อยู่นี่ ก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM นะครับ USB AUX ได้เลยนะครับ คันนี้ถัดลงมา แอร์ก็จะเป็นแบบมือหมุนปกติแบบนี้นะครับ manual นะฮะ ตามภาษาชาวบ้านนะครับ ตัว E แต่ว่าใครมองว่ามันใช้งานได้แล้วอยากได้คันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยคุ้มมากแน่นอน แล้วก็นี่นะครับในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบแถวตรงแบบนี้นะครับ มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ใช้สำหรับเร่งแซงนั่นเอง คันนี้ก็คือออปชันเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถคันหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้นะครับ แล้วคิดว่าออปชันประมาณนี้กับราคาแบบนี้คุ้มแล้วก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราสรุปกันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็น Nissan Almera นะครับ Nismo 1.2E นะครับ ตัวเริ่มนะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้ราคาค่าตัวนะฮะ ป้ายแดงขาย 540,000 นะครับ ของเราขาย 319,000 นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ เหลือ 299,000 บาทเท่านั้นเองบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ได้ part แต่งที่เป็น Nismo ไปแบบสวยๆเลย ใครชอบแบบดำแดงนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็รถเป็น Eco Car เกียร์ออโต้ขับง่ายกว้างๆ นั่งสบายนะครับสำหรับใครสนใจก็อย่าลืมแคปส่งให้กับแอดมินของเราที่ช่องทางด้านล่างนะครับ SISTARCAR Line @starcar นะครับ หรือจะโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ เบอร์โน้ตโทรมาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ สวยๆ ที่เข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ